เกมทายชื่อคนจากภาพ จำนวน 10 ข้อ ข้อละ 10 วินาที ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มเล่นกันเลยค่ะ
ข้อ 1
เฉลย รัชนีกร
ข้อ 2
เฉลย บรรพต
ข้อ 3
เฉลย นราธิป
ข้อ 4
เฉลย ทิคำพร
ข้อ 5
เฉลย กันนิกา
ข้อ 6
เฉลย อัชรา
ข้อ 7
เฉลย วิลาวัลย์
ข้อ 8
เฉลย ทิชากร
ข้อ 9
เฉลย ดวงกมล
ข้อ 10
เฉลย นวลอนงค์